สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวอีกัวน่ายักษ์กันนะครับ วันนี้นี่อีกัวน่าตัวนี้ทำอะไรได้บ้างครับ นี่โหตามีไฟนะครับ นี่ ขยับปากได้ด้วยนี่หางก็ขยับได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกล่องกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เอาเปิดเลยเปิดเลย เอาดึงออกมาครับดึงออกมาเนี่ย เอา เดี๋ยววางกล่องก่อนนะครับหน้าตัวนี้ นี่ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่มากตัวนี้ นี่ มีหางมีหง เดี๋ยวเปิดหางก่อนนะครับ โอ้มันจุมาดีมากตัวนี้ นี่ด้านล่างก็จะใส่ถ่าน3ก้อนนะครับตัวนี้ใส่ไปละ เดี๋ยวมาปิดฝากันก่อน เปิดดิครับเปิดฟิกกันดิ โอ้เดินครับเดินครับ โอ้ตัวนี้เดินดีมากเดินดีมาก ลองใส่หางนะครับลองใส่หางดิ หางนี่หางก็แน่นแล้วนะครับ เดินนะครับเดินนะครับ โอ้ โอ้ เดินดีมากตัวนี้เดินดีมากครับเดินดีมาก เดินนะครับเดินนะครับ โอ้เทียบกับจระเข้นี่โอ้ตัวพอๆกันเลยครับนะเปิดจระเข้นะครับ เอา โอ้โห เดินดีมากเดินดีมากตอนนี้เดินนี่เดินนี่เดินนี่ เดิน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 โอ้เดินไวพอๆกันเลยนะครับ เอามาเดินข้างหน้าดีกว่าครับ เอา เอ้าเดิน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 แข่งกันดิเดินแข่งกันดิ อ้าว นี่ครับมีหมูมาด้วยหมูมาด้วยเอาหมูมาเต้นด้วยครับเอาหงายไปแล้ว เอากัดหมูด้วยครับกัดหมูด้วยครับ อ้าว อ้าวเน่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  เอ้า อ้าว ฝากกดติดตามเลยนะครับบ๊ายบาย